อ้าวนะพี่น้องตอนนี้ก็อุปกรณ์ห้องน้ำแก้วก็มาอีกครัง้งเนาะอันนี้จะเป็นทรายนะพี่น้องเป็นทรายลดน้อยหนึ่งลดก็ลดที่เพิ่นมาส่งนั่นแะหละเนาะเมื่อวานนี่ก็เป็นหินนะพี่น้องซึ่งเมื่อนี้ก็สี่สาการจ่ายเงินเนพิ่นนั่ะละพอเมื่อวานนี่ยังไม่ทันจะจ่ายเงินเพิ่นค่าหินกับทรายเนาะส่วนเชาห้องน้ำแล้วก็ปูนนั่นนี่ก็มาอีกมือ่อื่นนะพี่น้องทยงทยอยมา คิ on, right? GS, ดแรกว่าพ้อนคิดว่ารถแบบนี้หายุกด้ามบ่ได้แะพเป็นเอาหัวอ่านเห็นพันุกโอ้ลืมเบิ่งคิดว่าเป็นรถแบบแก่ธรรมดาอ๋อชื่ออะไเติรฟสบายดีแกวเดี๋มากงห่วงบ่อง โดย,โดยให้คนทอยเขาเนี่นะเมืม่อกี้นี้เห็นครับเอาไว้ตรงนี้ยัมน,ม,นะม,นมันเวลาคนตกนะน้เม่นมันพื้นที่อยากแคบเนาะโดก็เลยแบบแบบงา่ายเลยมางออกหลักนึง มากอารักหนึ่ง เนใช้รถแบบนี้มาเนาะพี่น้องทำไมน็นมีรถหกลอน้อยอันนี้ก็หกลอน้อยกันเนาะเจ้าหกลอน้อยอยาวหมุนแม่นหกลอแบบว่าชันๆนนหนุนด,ด้ามได้ด้วด่าหุ ลงกบิดสําโอ้ย,อยนีมายกลนะวัดตักลงตักลงอะไรไม่คิดนอสามล้านแปดนแคหินนะ หยุดกันได้จากนี้เนาะพอเห็นคือสิลุกแล้วแต่บ่ยากก็ได้แล้ว không đầy này nó nhục đây đã chút đã chút đã quả đâm được cả ba nhào được ปกติหลถอกดินพวกร้อมันจะสันฉ <shop. S 2> uh ัน huh. ก oh, oh. ่นไงแก่ล uh ุงกับเนี่ยเขได้สบายดีหรือเป่ายังอยู่ได้ยังเศร้าเศร้ากระปูนหนืออื่นผลมาใหม่แน่นเลยรถับน้อย จะเลยแบบมาสเถนดนอนเนอนพอแก้มเนี่ยแบบมัอยู่สูเ่เ <c> ด <oughs> ้วยเ็นเหต้องก่บนะจะไอพยายามนะคือลงหินดนะเนาะลงหินอะไรเองอันนี้อย่างางนี้ kita <laughs> tadi บอกห้เจะคข้องห้านเปลี่ยนรหลดใหม่ใช้รหลดหกล้อขนาดชั้นนะมันจะขี้หยุกขึ้นหโหลดหกล้อขนาดชั้นนะจังหวัดิทชอกได้เอาง่าย อันนี้มันยกขึ้นบว์โบ,อบอสูงต้องพี่รองอาจจะเป็นเพราะอันากระบะมันายาวหลดหกล้อชนิดประมาณประมาณนี้เนาะ,นะ,ะอย่างกระไซ,ไซกระไงมันยุกใส่ไงมันอะไรกันเนี่ย ตอนนี้ผืนกะลงทรายเป็น,นปทีเรียบร้อยนะพี่น้องก็จะทําการจ่ายเงินผืนเนาะก็คือหินกับทรายนะพี่น้องนี่แหละราคารวมทั้งเบิร์สก์3ล้านแปดแสนกีบเนาะก็คือหินนี่สองล้านสามทรายนี่ลดล้านหกนะพี่น้องเพราะว่าผืนลดให้ปกติล้านแปดเนาะพาเอาน้าผืนหลายอย่างอยู่อ่ะ สามล้านแปดแสนพอพันเนี่ยเพันไล่ให้มาพอได้ทำไปแล้วหกแสนหกสิบพันกีบอ,อ่ะห้าพันจ่ายเป็นเงินบาทห้าพันกะตกอยู่สามล้านสามเพิ่มใช่อีกห้าแสนกะบสามจำนวนนี่แหละ พันนะเป็นเงินกี่สามล้านสามแสนสามสี่ห,หกเจ็ดแปดยังยังแนบอะี้ยังปูนเสาปูาววปนแดงหสอบปูดเขียว10บสอบเสาสี่ต้นและกาโถส่วมเนาะโถส่วมและกาเล็ก6กเล็ก8อย่างละสี่เส้นลวด1นกิโลและกาวงก,กบกับบ้านประตูเนาะ สองบานเพราะว่าเอาม้วงหนึ่งนะเอาม้วงหนึ่งก่อนบ่วงะ่้ว่มันลงเฉล่ยมันเห็นคนบ่ได้ลงโอ้ไม่นด้หรอกบ่องโอ้จะจ่ายเงินอะไรบ่้างอ่ะตัววงเดียวยังได้ฉีไปจ่ายอยู่พุ่นละบ่จะลงก่อนรถจะลงหันนะรถเชือ,อกขึ้นเชือกก็ทันจะได้เฮือนลุงสมท่าม้ามเฮือนลุงสมรู้ไมโอแล้วก็ท่าม้ามือก็เลยแกมือขึ้นเลยมือขึ้น มือนั่นเนาะพี่น้องมือนั่นที่เผนส่งอุปกรณ์ทอดนั่นนี่แหละพอพอนำไปภาคเรื่องลูกชมเด้อบมว่าเกิดไปเอามือเลยหรือว่าเจ้าชีเอาไว้นี่ก่อนบ่เอไว้นี่ก็ได้แต่มือหน้าแหละเอาชองวงมาอีกพอวงหนึ่งไปภาคเรืองล่วเด้อเดี๋ยวไอ้วงนั้น็อชจ่ายเงินต่างห่างดอกบอกเกี่ยวกับตัวนี้มือได้มาเฉ่านะเปิดว่าตัวมืออื่นผลแชทหาคอยเอามือหรือช่อว่ามือ คอยกันยังฆ่าดําหน้ากันนะเพื่อนไฮมาชงโอ้ช้านใช่คือช้านผู้เดียวเลยเอาเลขลุงเนองบ่าไหมว่เพิ่นเพิ่นบ่ได้มีรถแบบแม็โครน้อยบ่บ่มีรู้วเพิ่นยังประธานจะชื่อเนาะแล้วประธานชื่อรถตักรถตักหน่อยนี่ยรถตักดินเนาะอันนี้ชวนคือเองชวนเองออ๋หินคือกันหินดูหินชวนเองใช่เวลาเฮงบ่กว่าจะเต็มรถคันนี้ ก็บ่อนไลายคนก็บิึงใช่เนี่ยมันเบิองมาได้ใส่หินเฮิงเนาะหินมันน่าโอ้พ่ห้านเพิ่นกระบักใหญ่เพื่อนเพิ่อนกะน่าจะชื่อหลดมาเนาะปีนาเพิ่นชี้โอ้คือว่าแล้วห้านใหญ่กับเพือกลงกำไรเนาะกับบุกไฟลายก็ได้ในในในห้านเพิ่นมีหลุดนังในฉากนี่รถรถด้ามหกหล่อคันหนึ่งแล้วก็ดีโวคันหนึ่งบุมไม่ถึงรถเหวี่ยงเลยนี้วก็รถตัวนี้โอ้สลุงช่องคันรถเหวี่ยงเลย รถเคนนี่บอกรถเค้นเลยโอ้มีแต่คนหนุกอะไรมีคนหยกแต่เพิร์กระขายดีเนาะแถวจุดชุมนี่ก็สู้คนบ่ได้มีแต่เพิร์นี่แหละเที่ยวแต่เจ้าเครื่องจืดรถเนี่ยเจ้าเครื่องรถเที่ยวดุรถข้อแลนรถข้อแลนบ่นี่น่าจะเป็นแบรนด์โมแมนแบรนด์ญี่ปุ่นดอกเป็นแบรนด์อี่ยังจุดดูอินเดียกับว่ากันไป โฟแลนโฟแลนโฟแลนจักี่ห่อแบนยังเนาะพี่น้องกดี๋ยวบรรยากาพี่น้องเดี๋ยวคนคนเบิ่งนีทอะน็ตก็ได้สวัสดีบ้าน้อยสวัสดีบ้านพอนอันนี้เสื้อพันแถมให้คนนะเอาเอาให้ไอแก้วนุ่งเนาะไอแก้วนุ่งก็ได้เออแมนแมนให้เพื่อนรอดเสือพันแถมให้ให้ไส้ ลูกค่าเดิมค <esis> ือเราเสื้อของบริษัทของเ่นนั่นแหละเสื้อห้านของเคนเอาเอาขอบใจละลายบดจุดสุ่มเนาะพี่น้อง บดจุดสุ่มมาเอาน้ำห่านเพิ่นห่านเดียวเขตแถวนี้ป้าแสดงเพิ่นคลายดีเลยซึ่งมาพรอนกับเขามีเงินกับอยากลงทุนอยู่เนาะพี่น้องการเห็ดอันนะอุปกรณ์ก่อร่างมาพรอนอยากเห็ดอยู่อุปกรณ์ก่อช้างสองอย่างนะพี่น้องมาพรอนฝ่ายฟันไว้นะสองอย่างอันนี้คือฝ่ายฟันจะสื่อเ<อ>นาะก็คือหนึ่งมาในหลดพวกจกคายดินหลดุดหลดแก่ดินจากสองคัน และการลดโจ๊กคั้นหนึ่งลดรากคั้นหนึ่งลดกูบุตา้าแท้ใหญ่ขั้นหนึ่งสองมายถึงว่าสองกิจการในใจปะระกอบอย่างเห็ดนะนหนึ่งคือโจ๊กขายดินบุกเบิกป่าน,านั่นนี่สองมันก็คือเห็ดคายอุปกรณ์กสร้างคายดินบล็อกหล่อเศร้าคายอุปกรณ์กร้างนะั่นแหละแต่ว่าความพันนันนี่นะเพี่อนความพันคือแบบมันเป็นอันธุรกิจครอบครัวนะั่นะนะเนาะธุรกิจครอบครัว เอาเนาะพี่น้องบันนี้บะพอรอนก็จะมาไล่อุปกรณ์ห้องน้ำนาะพี่น้องว่าเบิดเงินหลายปันใดเนานะก็คือจะไล่ให้อ่าผู้ใหญ่ใจดีหล,ลายๆท่านนนะั่แหละเนาะที่ชทบอันนานเห็ดห้องน้ำหมายทางไอ้แก้วเนาะก็คือท่านที่หนึ่งก็เป็นแม่แม่ถอนแก้วเนาะพี่น้องอยู่ทางต่างประเทศเนาะแล้วกับผู้ใหญ่ใจดีทั้งซองบ่อรัญญาเนาะพี่น้องประมาณสามสี่ฐานเนาะอ่านกะ็คือเจ็ดพันนะเนาะซองบ่อรัญญาอ่านะเอามาชทบศพกะบะพอรอนเนาะ ก็คือบ Systems ินที่หนที่เนะพี่น้องคนมาส่งตอนแรกก็คือ7จ็ดล้านหแสนก้พันกีบเนาะแล้วกับางอยางนี่กระจายไปสามล้านแปดแสนกี่นะพี่น้องก็คือยอดรวมทั้งบัตรนะพี่น้องทีประพร์สั่งอุปกรณ์มานะก็คือ1 3บสามล้านสากาสพนกีบเนาะแล้วก็ยอดคงเหลือนะปะพรตอนนี้นะพี่น้องยังเรือหนึ0งพบาททุนทวนนะพี่น้องเนาะซึ่ง หนึ่งพันบาททัวนนี่บ่พรจะเอาไว้ซื้อสังกะสีนะพี่น้องสังกะสีห้องน้ำของไอ้แก้วนะพี่น้องน่าจะใส่อยู่ประมาณหกห้าเจ็ดแผ่นนี่ยแล้วกับมือจับมือจับนอกในมือจับอยู่ประมาณสี่อันก้อนล็อกกับประมาณสี่อันเนาะแล้วกับหูช่างกับประมาณสองอันนะพี่น้องเพราะว่าเห็ดช่องห้องดีเนาะบางคนก็ใช่บ่หูช่างก็ต้องใช่นะพี่น้องเพราะว่าป้องกันลมเนาะ เพื่อว่าเพิ่อนอยากลอกนั่นนี่ไว้เพิ่นบนอยู่เฮือนเรายันมีอยังเข้าไปนะเอา้าแล้วพี่น้องสิ่งจังได้ก็ต้องขอขอบพระคุณเนาะอ่าผลงานจะดีทุกทุกท่านนะพี่น้องที่ชมทุกห้องน้ำไอ้แก้วครั้งนี้เนาะอ่าแล้วก็ขอบคุณเอฟซีทุกท่านนะั่นแหละที่เป็นกำลังใจให้ช่างจองบัวพรน้ำเนาะก็ตอนนี้ก็ยังเหลือแต่ค่าสร้างแล้วนะพี่น้องข่าอว,ว่าก้อนบนะัวพอนสคิดว่าน่าจะครบแล้วละยังเหลือแต่ค่าสร้างค่าสร้างก็ บวกเกินหมื่นนะพี่น้องราคาของน้ำมาตรฐานทั่วไปบวกเกินหมื่นเนาะการลังจากนี้กะมิแต่สีได้หาร่างนาะพี่น้องหาร้างไว้แล้วกะ็เรื่องเองินค่าสร้างก็จากที่ระพอดังนี้นแว้วก็น่าจะเป็นเงินของเมทอนแก้วแหละ อา้าน้อพี่น้องบางยาน,นี่ก็รถจักรยานปั่นตีนลูกของเพิ่นเนาะให้บัดไปเนาะอ่าเพราะว่ารถจักรยานปั่นลูกของเพิ่นนี่ก็ช่องข้างเนาะพี่นข้างที่หนึ่งก็อ่าเดือนลังคนะ่ะเนาะข้างที่สองก็คือตอนนี้เลยเนาะข้างที่หนึ่งแล้วน้อพี่น้องปั่นแหงข้างที่นี้ก็ถือว่าบเบาแหงแต่นถือว่าเจ็บเดิบเนาะ กาปะพรก็จะมาแจ้งข่าวนะพี่น้นองการขึ้นบ้านของเพิ่นนี่ก็คือเมื่อวันอาทิตย์นะพี่น้องเมื่อวันอาทิตย์เป็นเมื่อขึ้นบ้านของเพิ่นเนาะส่งมือแรงในทางไอ้แก้วเพิ่นกระชิได้ไปหาว่าคนมายินดีนะ้เพิ่นนะประมาณชิบกว่าคนเนาะและกาเมื่ออืน่นเนาะเมื่ออืน่นเพิ่นกระชิได้สั่งเอาองอาหารส่งอาหารนี่จากที่บพรนี่กิน,กนข,ข้าวๆนะพี่น้องกาจะมีพวกน่าจะเป็นพวกปลานิลนเนาะ ปลาน,นินน่าจะเอามาเห็ดเมนูน่าจะต้มหัวหรือว่าลาบค้อยอย่างประมาณนี้แหละนะพี่น้นองอ่าเนาะลูกเพิ่นก็ให้อยู่น้าพี่น้องคันเดีิ่นย่านพอ่อเพิ่นให้หัวหวังยาน,นี่นะเพิ่นลงไปยู่รถทิปน้าพีน่น้องยู่รถทิปเลย่นโดดขึ้นแล้วค่ายแบบอ่าตีนของเพิ่นไปถึงตีนนอนะ่องแะตีนน่องนะพอดีเขา้าโค้งรถทิปเนาะอ่าเป็นมื้อวันอาทิตย์นะพี่น้นองเป็นมื้อขึ้นบ้าน หองไอแก้วบนอาหิ์เนาะตอนนี้เพิ่นกับชื่อชีมาทาเพิ่มเติมบ่หรือจังไงเดียวดิชูมใหเอฟซี FC, เบิ่งก่อนอันนีน่าจะชื่อชีมาทาเนาะไปลองทาตรงที่บ่อเห็ดอันกันแมวกันมาขึ้นไปอะไรเลยเนาะน่าจะชื่อชีมาทาเดี๋ยวตอนนี้เพิ่นกับลงมือทาอยู่ โอเคนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ผอพอนกันจะได้อัอจบคลิปให้เฉีก่อนนะพี่น้องมิตรว่าติดตามอีพีต่อไปเนาะอีพีที่เพิ่นทำความสะองสะอาดหน้าบ้านเพิ่นตอาแรงๆไปเลยนะพี่น้องมาพอกันใหม่เดอ้อ